ตอนมูสามสันสบายดีไม่ได้มาเห็ดน้ำหนาเขาซอยน้ำกันพี่น้องตั้งนองแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณสามบวงแกงเนาะใส่น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ในเมื่อน้ำมันมันหอนได้ที่เอาใส่กระเทียมลงไปกระเทียมไม่ใส่ร้อยห้าสิบกมเนาะเชี่ยให้กระเทียมมันหอมก่อนเราจะเอาหมบัวแดงนองใส ในเมื่อขาเจียวกระเทียมมันเริ่มหอมขึ้นมาค่ะก็ใส่หอมบอัวแดงลงไปหอมบบวแดงได้ใส่ร้อยห้าสิบกรัมคือกันเนาะแต่ว่าเครื่องผ่วยแบบนี้คั่วให้มันหอมก่อนเนาะในเมื่อข้าคั่วกระเทียมหอมโบวแดงมันหอมขึ้นมาแลว้วเป็นค่ก็จะใส่มะเข็ด,ดเดะมะเพ็ดนี่ครใส่อันห้าสิบกรัมเด้อหรือว่าน้ำหน้าข้าวปุ่นก็ได้เนาะหรือว่าพงปาปริกาเนาะค่อยใส่อัน เผ็ดพงเกาลีนะพี่นนอะมันจิงแตงงามแล้วเนเนื้ก็คั่วพัดให้มันเข้ากันในเมื่อเข้าขัว่วกระเทียมมักเพ็ดมันเริ่มหอมแล้วก็ใส่มักเรนบดลงไปเนาะมักเรนเนี่ยค่อยใส่เจ็ดหน่วยนะ้ะหน่วยประมาณนะกลางๆอะไรพี่นาะเขาจะเพาใส่แกนค่อยใส่แต่เนียงกเกาะเปลือกมันนะพี่เนาะเขาจะบพาใส่เม็ดมันนะมันส้ม แก็แลแ้วตะผู้มักบะมนันให้กระจคั่วผัดให้มันเข้ากันคั่วเห็นน้ำมังเร่นมันออกเนะาะเราจึงเอาซ้นลงในเมื่อเขาคั่วน้ำมังเร่นมันออกมาแล้วเป็นยังก็จะใส่ซีนหมูลงไปเนาะ ก็ใส่หมูส้มสั่นในเครื่องกิโลพอซื้หั่นเห็ดเป็นต้นแบบนี้แล้วก็ใส่หมูบดในเครื่องกิโลผู้ใดบอกินหมูใส่ไก่ก็ได้เนาะนี้ฮะกะสิผัดเนาะต่อไปฮาก็ใส่ทวนเน่าเนาะพี่น้องทนวนเน่านี่ค่อยใส่สองร้อยกรัมพอเน่าเห็ดเองได้ไหมหอมหอมแซ่บ ทว่าเนากะซิว่าหอมเนาะเพิ่นว่ามันเหม็นแซ่บเดิพี่น้องโอ้ยเหนียวขนาดในเมื่อเขาใส่อันทั่วเนาลงไปแนละ้วกะสิขว่พัดไปเนาะให้เครื่อมันเข้ากันบางคนกะสิทมว่ะทาว่าบ่มีถัาวา่วเนาเห็ดนาเขาซอยได้บ่ได้เขาต้องใส่อันอยังก็เต้าเจี้ยวของไทยนะใส่ได้พี่น้องใส่แทนทั่วเนาได้ หอมขนาดพี่นนอะอันนี้เราผัดไปรู้สึกว่ามันจะแห้งน้อยนึงเ่าก็ใส่น้ําลงไปเนาะน,น้ํานี่ใส่จอกนึงประมาณนี้หมอข่อยก็น้อยน้อยพี่นะ้ะงบนี้เาก็กวนผัดไปเนาะจนน้ำน้ำมันออกจนว่าสิ้นมูมันซุกนะขั้นตอนนี้เขาที่ใส่อแป้งนัวกับน้ำตาลลงไปเนาะกับเกลือ เราต้องสิมมบ่งก่อนเด้อเพราะว่าโทนเอาแต่ละสูตรมันจะบอกขึ้นกันเนาะบางสูตรอาจจะเข้มลายนัวลายเนาะแต่ว่าสําหรับสูตรขอยเห็ดมันจะบอกเข้มลายฉะนั้นเราจะใส่เกลือลงไปอีกเนาะใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงกาแฟอันนี้ก็แ e ม e พงวิซศษหรืวว่าแป้งหนัวเนาะใส่อันบวงครึ่งบวงกาแฟเดอ้อมาลายเขาก็ใส่ลายเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปนึ่งบวงแกงน้ำตาลมันก็สิตัดรสชาติอ่าสมเนาะเพราะว่าเขาใส่มากเลนลงไปบางคนก็อาจสมกักน้ำตาลกับเขใส่เนาะปรุงตามรสชาติเขากินเขาหมากักเด้อนี่ฮะกะ็พัดไปเอ่อต้มไปประมาณนะตืิมอีกประมาณ30นาทีเนาะก็แล้วแต่ผู้มักบางคนก็อาจสมักแบบเอ่อซีนมูเป็นต้นนะแบบหยาบๆน้อยนึงบางคนก็อาจสมักเปื่อยเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วด้วพี่น้องนาข้าวซอยเฮาบันนี้ก็สีมรสชาติเบิ่งเนะาะมักแบบใดนัวหวานส้มก็จัดไปโลดเนาะข้าวซอยกินกับข้าวซอยแซ่บ